ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SME สร้างอาชีพทีวี สนับสนุนโดย นิตยสาร SME สร้างอาชีพ ช่วยให้คุณมีธุรกิจส่วนตัวได้ง่ายขึ้น
ร้านเราเนี่ยรวมตัวกันเพราะว่าเพื่อนที่ชอบสังสรรค์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับมาจากร้านเราเนี่ยก็คือความเฮฮาสนุกปาร์ตี้ คือเราเราพร้อมที่จะเสิร์ฟความสุขให้คุณอ่ะให้ให้ให้สมกับชื่อร้านอุตสาหกรรมความสุขครับ ครับ สวัสดีครับ ผมชนนะครับปณวิทย์จิระธรรมธนากุลครับผม
ค่ะ นุ้ยชนันชิดาวยนนท์ค่ะ จุดเริ่มต้นของร้านก็คือหุ้นส่วนแต่ละคนนะคะของเราอะค่ะ ทางร้านเราก็จะมีความชอบไม่เหมือนกัน บางคนชอบดนตรี บางคนชอบทานอาหาร บางคนชอบเครื่องดื่ม แต่มีความชอบอย่างหนึ่งที่เหมือนกันก็คือการสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเราก็เลยมารวมตัวกัน
อุตสาหกรรมความสุขครับ
ความสุข ค่ะ
คอนเซปต์ของร้านนะครับก็จริงๆถ้าถ้าคอนเซปต์กับกิมมิคมันคือเหมือนกันเนี่ยก็คงจะเป็นคอนเซปต์ของเราคือความสุขครับ เราอยากให้ทุกคนที่มาร้านเราเนี่ยมีความสุข หรือว่าคนที่แบบอยากมีความสุขให้มาร้านเรา
ใช่
ครับผม
ด้วยสไตล์การแต่งร้านของเราก็เลยจะเป็นแบบแนวอบอุ่น แล้วก็สามารถสร้างความบันเทิงไปได้
ก็ มีทั้งมีหลายโซนก็เป็นโซนบาร์โซน private โซนหน้าเวทีหรือว่าโซน outdoor ครับก็คือจะมีครบทุกอย่างครับผมจุดเด่นของร้านคือจริงๆเราเราน่าจะวางไว้ที่เป็นเป็นตัวของค็อกเทลค็อกเทลเราเนี่ยคือจะเป็นค็อกเทลสไตล์ไทย ก็จะมีมีทั้งค็อกเทลที่แบบหลายรูปแบบ
ก็ในส่วนตัวของค็อกเทลนะคะ เราก็จะเน้นสไตล์ไทย ก็คือจะใช้วัสดุวัตถุดิบแบบไทยๆ ไม่ว่าว่าจะเป็นค็อกเทลแบบนารีเพลิงพินาศ เราจะใช้วอดก้าของไทยเนี่ยค่ะ แล้วก็ผสมกับกลิ่นและรสชาติของกุหลาบและมะตูม เพิ่มความตื่นเต้นด้วยการเทไฟแบบชาชัก เทลงแก้วพร้อมเสิร์ฟให้กับลูกค้าค่ะ แล้วก็จะมีตัวเมลัยลำพึง ซึ่งก็จะเป็นลำของไทยค่ะ ที่ผสมเข้ากับกลิ่นของใบเตย ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นม็อกเทล ส่วนใครที่ไม่ไม่ไม่ชอบแอลกอฮอล์ก็ทางร้านเราก็มีม็อกเทลหลากหลายนะคะ ก็ตัวนี้ที่เราแนะนำคือเราคิดค้นขึ้นมาใหม่เลย คืออสคโคล่า ก็จะเป็นเครื่องดื่มรสชาติโคลาที่ผสมผสานไปด้วยผลไม้ต่างๆค่ะ ค่ะ ทางร้านเราก็จะมีลาบปลาหมึกพริกสดนะคะ แล้วก็มีอีสานเขียว อีสานเขียวก็จะเป็นหมูย่างกับก้านคะน้าลวกอะค่ะคลุกกับน้ำยำสูตรสูตรเด็ดของร้านเรา แล้วก็มีแกงป่าเมืองกาญที่ร้านเราอะใช้พริกแกงจากร้านครัวท่าเรือซึ่งเป็นร้านดังที่อยู่เมืองกาญนะคะกาญจนบุรี แล้วก็มีกุ้งผัดพริกเกลือ ทางร้านเราก็จะเอากุ้งอะค่ะทอดทั้งตัวเลยซึ่งสามารถทานได้ทั้งเปลือกเลยทีเดียว แล้วก็มีตัวเอ่อหมูคลุกฝุ่น ซึ่งจะเป็นการเอาหมูมาคลุกกับข้าวคั่วให้หอมแล้วก็สามารถเป็นกับแกล้มสำหรับเครื่องดื่มของทางร้านได้อะค่ะก็น่าจะเป็นความสบายๆง่าย
ความเป็นกันเองของหุ้นส่วนแต่ละคนเนี่ยครับคือเราเรามีหุ้นส่วนทั้งหมดประมาณเจ็ดคนเราก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาทุกๆวันเนี่ยเราก็จะแบบอ่ะหุ้นส่วนก็จะไปทักทายเฮฮากับเพื่อนกับลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยครับแล้วก็ที่เราไม่เหมือนใครที่สุดอย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือว่าเป็นตัวค็อกเทลที่เป็นสไตล์ไทย
ๆใช่ ค่ะ ใช่
ในย่านนี้ก็เท่าที่สังเกตมาก็จะยังไม่มีเป็นค็อกเทลสไตล์ไทยครับ
แล้วก็ร้านเราอะเหมือนกับว่ามีหลายมุมหลายรูปแบบซึ่งแต่ละคนที่เข้ามาก็สามารถแบบหาสไตล์ของตัวเอง
หาเลือกมุมที่เราอยากจะนั่งได้อย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนมากกว่า
ใช่ เราก็จะแบ่งแบ่งเป็นเป็นหมวดหมวดหมู่เป็นแผนกไปเลยอะครับคนนึงถนัดเรื่องอาหารก็คือจะไปดูเรื่องครัวมีกลุ่มนึงชอบเอ่อถนัดเรื่องการตลาดก็จะไปคิดโปรโมชั่นคุยเรื่อง
ค่ะ ค่ะ ดูแต่ตลาด
ad โฆษณาอะไรพวกนี้หรือว่าถ้าเป็นคนบริหารจัดการในร้านเนี่ยก็คือจะมีกลุ่มนึงที่แบบคอยดูว่าร้านต้องจัดวางยังไงให้สวยงามให้เหมาะกับลูกค้าที่เข้ามาครับ
ค่ะ เยอะ
ก็จริงๆร้านเราเนี่ยเป็นร้านใหม่เราก็เลยจะจัดโปรโมชั่นค่อนข้างเยอะอยู่ก็จะเป็นโปรโมชั่นทั้งอาหารค็อกเทลเครื่องดื่มหรือว่าจะเป็นโปรโมชั่นวันเกิดส่วนโปรโมชั่นต่างๆของเราเนี่ยในแต่ละวันเราก็จะแยกออกมาอีกถ้าเป็นโปรวันจันทร์เนี่ยจริงๆเราเรามองว่าวันจันทร์เนี่ยเป็นวันที่แบบทุกคนรู้สึกว่าวันจันทร์อีกแล้วเหรอเบื่อมากเราก็จะคิดโปรขึ้นมาว่าวันจันทร์แล้วไงโปรนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อตอบสนองกลุ่มลูกค้าที่แบบอยากจะเฮฮาปาร์ตี้ในวันจันทร์ยังยังปาร์ตี้ในวันจันทร์อยู่แล้วก็ถ้าเป็นโปรวันอังคารเนี่ยครับคือจากจากที่เราได้
เบื่อ
survey เราเปิดร้านมาประมาณเดือนหนึ่งเราก็ได้ survey สอบถามลูกค้าว่าลูกค้าเนี่ยมาร้านเรายังไงส่วนใหญ่ลูกค้าเขาจะมาโดยนั่งแท็กซี่มาเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดโปรที่ว่ามาแท็กซี่เราจ่ายให้ก็คือคุณแค่ถ่ายรูปมิเตอร์มาเนี่ยเราจ่ายให้คุณสูงสุดหนึ่งร้อยบาทเลยหรือว่าถ้าเป็นโปรวันพุธถ้าวันพุธเนี่ยคือเราคุยกันหมดแล้วว่าร้านเราเป็นความสุขเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคนที่แบบเบื่อแฟนเบื่อเรื่องความรักเนี่ยก็อยากให้มาร้านเราอยากเฮฮากับเพื่อนเนี่ยเราก็จะจัดไปให้ว่าเป็นชื่อโปรเบื่อเมียเคลียร์ผัวก็คือจะเป็นโปรที่แบบเลือกกลุ่มกลุ่มคนมาเป็นสามคนขึ้นไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็จัดให้เลย
ค่ะ
โปรโมชั่นทั่วๆไปเนี่ยก็จะเป็นโปรโมชั่นมาก่อนกับแกล้มก่อนก็คือเราจะให้เป็นเมนูที่ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราเซตเอาไว้ให้ครับผม
ค่ะ
เป็นช่วงช่วงนี้ก่อนครับคือเราต้องต้องมีการปรับเปลี่ยนโปรอยู่แล้วทุกๆเดือนครับผมก็คือจะใช่จะดู
ค่ะ
feedback ลูกค้าแล้วก็จะคิดโปรใหม่ๆขึ้นมาให้แบบแปลกแบบแนวกว่าที่อื่นเขา
ก็ร้านเราก็อยู่ที่ลาดพร้าวซอย แปดสิบ ค่ะ แยก สิบ เข้ามาก็จะเจอป้ายตัวใหญ่ๆเลย อุตสาหกรรมความสุขค่ะ
Facebook ก็ facebook dot com slash อสคก็ A O R S O R K O R
ค่ะ
เปิดตั้งแต่หกโมงถึงตีหนึ่งครับ ก็ก็อย่างที่ผมผมกับคุณนุ้ยบอกไปว่าตอนแรกว่าคือร้านเราเนี่ยรวมตัวกันเพราะว่าเพื่อนที่ชอบสังสรรค์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับมาจากร้านเราเนี่ยก็คือความเฮฮาสนุกปาร์ตี้ คือเราเราพร้อมที่จะเสิร์ฟความสุขให้คุณนะครับให้ให้ให้สมกับชื่อร้านอุตสาหกรรมความสุขครับ
เป็นอุตสาหกรรมที่ผลิตความสุข
ครับผม
ค่ะ
สนับสนุนโดย นิตยสาร SME สร้างอาชีพ ช่วยให้คุณมีธุรกิจส่วนตัวได้ง่ายขึ้น